ตอนนี้เรากำลังจะไปห้วยลานครับมี สามคันนะฮะ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ไป ไปไป ไป ตอนนี้เราจะไปห้วยลานกันนะเรามากันสามคันนะมีผม พี่รองพี่หนึ่งนะ หกห้าศูนย์ เอฟ ทั้งสามคันเลยนะ แต่คนละสี มีแดงขาวดำนะ ไม่ได้มา นานอยู่เหมือนกันนะห้วยลานประมาณสัก สองสามเดือนได้นะ ไปเที่ยวห้วยลานดีกว่าไปหาน้ำเก๊กฮวยเย็นๆดีกว่า ไม่ ร้อนมากนะครับ แต่ดูนี่พี่หนึ่งแกเล่นสายสะโอ้โห ร้อนมาก ผมขับมาจากบ้านนี่โคตรร้อนนะ ไปไป โอ้โหแต่ละคนขี่เท่าไหร่แล้วน่ะ อันตรายนะไม่เปิดไฟเลี้ยวนะรถ รถรุ่นนี้อีกแล้ว โอ้โหไม่ถึงหมอบแล้วตอนเนี้ย แกใส่ชุดนี่เป็นผมนี่โคตรร้อนนะ ไปก่อนเลยพี่ตอนนี้ขอช้าๆพอ อากาศร้อนมาก เดี๋ยวทีที่คอแทบเคล็ดนะร้อยสี่สิบเนี่ย ตอนนี้เราก็จะเลี้ยวขวาแล้ว ใช่ไหม จำไม่ได้เหมือนกัน ไม่ทันละ ร้อนเอาเรื่อง โอ้ไฟแดงนานจัด แปดสิบวิ วิ มา ตอนนี้เรา เข้าเข้ามานะฮะทางไปไม่ออนแล้วนะ ผมไม่รู้ว่าทางอะไรนะ ซื้อรถคันละเป็นแสนนะฮะไม่มีที่ใส่น้ำเก๊กฮวยนะฮะต้องใส่อย่างเงี้ยคนลำบากเลย แต่ก็ได้อยู่นะฮะ ดีกว่าไม่ได้กินนะ อ๋อขอให้เราไปก่อนครับผม ขับเร็วไม่ได้นะ เดี๋ยวน้ำเก๊กฮวยหล่นนะ นี่นะ หล่นนี่ไม่ได้กินเลยนะ เรียบร้อยนะโอ้ย โอ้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  เกือบเลยเกือบเลยไม่ได้มานานนี่ลืมเลย Yes ma'am motherfucker ใส่น้ำเก๊กฮวยมันก็จะหนักหลังนะ <laughs> เราต้องไปเบาๆนะ หล่นนี่เรียบร้อยนะ หล่นนี่ ก็ได้จวดละ โอ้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  อืม ไม่ลานไม่รู้ว่าหน้านี้คนจะเยอะไหมนะ ถ้าเป็นช่วงช่วงก่อนสงกรานต์คนเยอะมาก แล้วก็ช่วง ปีใหม่นะ โอ้เทโค้งไม่ได้เลย เทโค้งเนี่ยเดี๋ยวเฮียเบอร์นะ ไม่กล้าเทนะ เดี๋ยวน้ำเก๊กฮวยหล่นเนี่ยไม่ได้กินนะโอ้โหวิทย์ลองแกนี่กล้านะ <laughs> เดี๋ยวน้ำแข็งร่วงทำไมพี่ <laughs> งานทางเข้าห้วยลานนะโค้งอันตรายช้าๆนะ ชาวไบเกอร์เราชอบนะ อ่างปิด สองทุ่มใช่ไหมนะ อ่างปิดเช้านะ ปกตินี่ ปิดมืดอยู่นะปิดค่ำอยู่ โอ้คนไม่เยอะเลย ไม่ใช่หน้าช่วงเทศกาลคนก็ไม่เยอะนะ แต่ก็พอมีอยู่นะครับ โอ้น้ำลดนะดูปลาดิปลาออกตรงนู้นอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาให้ตกปลาหรือเปล่า โอ้สั่นสั่นสั่น สั่นสู้มันหิวเบียร์แล้วไม่หมายถึงผมมันหิวละ ไม่ใช่เบียร์สิน้ำเก๊กฮวยดิ โอ้แม่สาวน้อย เขาจะไปตรงสาวอย่างเดียวเลยพวกเนี้ยพวกโรคจิตว่ะ กูละเบื่อเด้อกูละเบื่อเด้อ โอ้สาวๆนะนะ สาวๆเยอะมากนะ ใครอยากมาก็มาได้นะ ที่เขื่อนห้วยลานนะนี่นะ เราก็มากัน สามคันนะฮะ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ทั้งสามคันเลย นี่นะโอ้โห โอ้วางน้ำเก๊กฮวยไว้นี่ก่อน